ครับ
ทุกคนอันนี้อุทัยนะครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ
ให้กำลังใจน้องอุทัยก่อนนะครับ
วงดนตรีวงแรกนะครับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนอุทัยธรรมานุวัตรวิทยาจังหวัด
พระปฐมมปนยังไม่ขึ้นนะครับ ให้กำลังใจน้องอุทัยก่อนนะครับ
อุทัยธานี ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆนะครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
เต็มเวทีเลยฮะทีนี้พิธีกรเรา
พิมพ์อุทัยหน่อยครับพิมพ์คำว่า
มานะครับ
ค่ะ
อุทัยหน่อยให้กำลังใจน้องๆอุทัยนะครับ
ขออนุญาตนะครับทีนี้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ถึงวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยนะคะ ขอให้มาเตรียมความพร้อมด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ พิธีกรขออนุญาตยืน
ขึ้นตรงนี้เลยเหรอคะโอเคค่ะ
ขึ้นตรงนี้ นะครับเอาละครับ นะครับ เดี๋ยวให้น้องๆนะครับ ฟังคำแนะนำจากท่านผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่านครับ ด้านแรกครับ ขอเริ่มจากด้านนักร้องก่อนครับ ท่านอาจารย์ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ อ่าก็เป็นโชว์ที่สมบูรณ์แบบเลยนะลูก ดูเพลินนะครับ แล้วก็อ่ะขอขออนุญาตเข้าเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับขอเป็นด้านเราขับร้องอย่างเดียวก่อนแล้วกันนะครับ ก็นักร้องเนี่ย ไม่แน่ใจว่าว่าเป็น เพราะความตื่นเต้นหรือเปล่าจาก ตอนเริ่มต้นเนี่ยอาจจะยังปล่อยพลังไม่เต็มที่ นะครับ แต่ลำดับค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็มาพีคในเพลงสุดท้ายดีมากๆนะครับ การเข้าท่อนโน้ต ของแต่ละท่อนเนี่ยตรงเป๊ะเลยพีชดีมาก หูดีมาก จังหวะดีมากนะครับ อันนี้ขอชื่นชม แต่ขอนิดหนึ่งตรงช่วงที่เป็นขับเสภานะครับ ไม่แน่ใจว่า ผู้ขับเสภาอาจจะไม่ได้ยินดนตรีหรือว่าอาจจะฟังไม่ชัดอาจจะยังไม่ค่อยเข้ากันสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นนิดหนึ่งที่ขอเพิ่มเติมไว้ถ้ามีโอกาสแก้ไขได้นะครับ ส่วนที่เหลือดีหมดเลยนะครับ ขอชื่นชมครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ด้านต่อไปค่ะ ด้านดนตรีค่ะ
เอ่อสสวัสดีครับ <coughs> ผมรู้สึกตื่นเต้นนะ เอ่อมันทำให้รู้สึก เหมือนได้ได้ย้อนกลับไปในยุคสักศตวรรษที่ สิบแปดนะ ถ้าพวกเรารู้จักดนตรีคลาสสิกเราจะรู้จักคำหนึ่งในคำภาษาอังกฤษที่เรียกว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไร program music เป็นดนตรีที่บอกเรื่องราว ก็โดยรวมเอาภาพรวมนะครับ ก็ถือว่า เอ่อทำการบ้านมาได้ดี เอ่อมีมีการแสดงความโดดเด่นของเครื่องดนตรี ค่อนข้างครบครบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีไทย ทั้งสามทั้งสามชิ้นสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ กีตาร์เปียโนคีย์บอร์ด แล้วก็ทีมเครื่องเป่า เอิ่ม ดนตรีมี movement เยอะมากนะครับ แล้วก็สิ่งที่ ครูพยายามจะนั่งฟังก็คือ part ของ Woodwind Brass บาง บางเพลงเพลงแรกเอาเพลงแรกเอาชัดๆเอ่อ อาจจะเป็นด้วยเครื่องดนตรีไทยเขามีบทบาทเยอะมาก ทั้งขลุ่ยเพียงออ แล้วก็ ระนาดเอก รวมไปถึงเครื่องหนัง ก็เลยทำให้ คนเรียบเรียงอาจจะทำให้ทีมเครื่องบะเครื่องลมทั้งทั้งสองส่วนเนี่ยมีบทบาทเป็นบางช่วงนะครับ ก็ถ้าถ้าจะให้มันเพิ่มเติมขึ้นมา มันก็อาจจะรกก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของของทีมของทีม arranging เขา เอ่อเพลงที่สองดึงอารมณ์ได้หลากหลายมากนะครับ ดนตรี แล้วก็มีความเป็นทีมที่โดดเด่นชัดเจน หยุดคือหยุดนะ ก็ก็ถือว่า หัวใจยังเต้นอยู่เลยครับ <laughs> ก็ขอชมขอชมเชยทั้งทีมมีความเป็นมืออาชีพสูงมากนะครับ แล้วก็ คิดว่า ก็ถูกใจอีกวงหนึ่งนะครับ เป็นวงที่เพิ่งเคยได้ฟังถูกใจครับ
ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ
ครับผมและด้านสุดท้ายครับด้านหางเอ่อด้านแดนเซอร์ครับ
ครับ สวัสดีน้องๆด้วยนะครับ หายตื่นเต้นยัง หายตื่นเต้นยัง ก็ภาพรวมนะครับสวยแล้วก็สิ่งที่ผมชอบก็คือผมชอบเสื้อผ้าตอนเปิด คือสื่อสารเรื่องราวอารมณ์การแสดงได้ได้ดี แล้วก็ lighting บนเวทีดีมากชอบ เพราะว่าเหมือน choreograph รู้ว่า mood นี้ต้องเป็น lighting อะไร อันนี้ถือว่าทำได้ดีทำได้ดีมากๆ ชอบพิธีกรนะครับพิธีกรพูดจาชัดฟังรู้เรื่อง ฉะฉานอักขระดี แล้วก็รวมถึงนักร้องด้วยนะครับบุคลิกดี เสื้อผ้าสวย แล้วก็สิ่งที่ชอบก็คือ blocking dancer แดนเซอร์ยืนเป๊ะเป๊ะเป๊ะลายการเต้นเป๊ะเป๊ะ ซ้อมหนักไหม ซ้อมหนักไหมครับ ไม่หนัก <laughs> โอเค ถือว่าเก่งมากๆนะครับ แล้วก็องค์ประกอบทุกอย่างโดยรวมดีหมดเลย มีสองจุดที่ไม่ได้ตัดคะแนนนะครับ แต่ว่าเสริมให้นะครับ ช่อนท่อนตอนที่ถือผ้าแอบเห็นมีน้องทำผ้าหลุด คนหนึ่งไม่ไม่ตัดคะแนนนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของการซ้อมที่มันแม่นยำมากขึ้น แล้วก็จุดหนึ่งก็คืออยากให้เห็นในเรื่องของเทคนิคการเต้นอีก เราอาจจะไปเพิ่มท่าเทคนิคเพิ่มขึ้นนิดนิดนึงอะไรเงี้ยครับ โดยรวมคือเลิศตะการตาเปิดเลิศปิดเลิศขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านคณะกรรมการทั้ง สาม ด้านนะครับ ก็ให้คำแนะนำน้องๆนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าวันนี้น้องเลิศเลิศแล้วก็เลิศมากนะครับ
สุดยอดจริงๆค่ะ
สุดยอดมากนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวงดนตรีวงแรกนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆลงไปพักพักผ่อนด้านล่างนะครับสำหรับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนอุทัยธรรมานุวัตรวิทยาจังหวัดอุทัยธานีครับ และพี่ๆนะครับ เตรียมความพร้อมด้านบนเวทีนะครับ